หวน
โอ้ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมบอกแล้วเนาะ <laughs> เสียเวลา เอา
สีสี
เอาถ้ากินมาฝากรอรื่นท่านผู้ชมรอรื่นว่าเห็นหยงเพิ่นหยงไรมันไม่ได้ไปวัน เอา
อ๋อ
นี่ก็
โถ
มีซุปหน่อไม้มาฝากเพิ่นสดๆจากสวนนะคะท่านผู้ชมนะผลโฆษณาหน่อยเป็นของเหล่าลี่เนาะ จงหน่อไม้มาฝากเพิ่น
โอ้ยบุญหล่นทับนะเนี่ยวันเนี้ย
ได้ก้อยพี่น้อง ได้ก้อยแกงไก่พร้อมพุ่นน่ะโอ้ยผักพุ่นน่ะ
โอ้ย บุญหล่นทับ
โอ้ยยอดสีนะสีได้สีบ่เลยพุ่น
ป้าโถ ใช่บุญไม่ถึงเนี่ยไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
เออ บุญบ่สมอ้ายขึ้นไปปวดดวงแด พ่อฮักแท้แต่ว่าอ้ายบ่โสดโอ้ สวรรค์ ให้รางวัลหรือทำโทษพุ่นน่ะแกงไก่ใส่ฝักพี่น้องใส่ฝัก
โอ้ my goodness
ภาษาไทยเรียกฟักนะคะฟักแฟงภาษาอังกฤษ bad word นะคะท่านผู้ชมนะ
อ่ะเอาสีเข้าไป เดี๋ยวไปเอาช้อนมาให้
เอาเอาสีกับสีสนะมา
กิน
เอ้ยกับสีมาแล้วล่ะพี่น้องแต่เฮียนเพิ่นอยากให้กินข้าวน้ำเพิ่นน่ะ ป้าตึงทางนี่เฮ็ดอ่าแกงบักฟักใส่ผักอีตูหอมๆมาฝากเพิ่นกับซุปหน่อไม้กับก้อยขมเด้อพี่น้องเด้อบักพริกเอาไว้เพิ่นโดดตึกในจักหน่อย แบบว่า วิวเด้อพี่น้องก็ร้านเพิ่นนั่นละร้านเพิ่นท่านผู้ชมเอาสิพาท่านผู้ชมชมร้านจักหน่อยนะพี่น้องนะร้านเพิ่นก็งามๆเด้
โอ้ย
ร้านเพิ่นอลังการนี่พี่น้อง เฮาก็มาช่วงอ่าเพิ่นบ่ทันเปิดร้าน
ยังไม่เปิดร้านนะเนี่ย
เพิ่นบ่ทันเปิดร้านพี่น้องเฮาเอามา ให้กินมาดรอไปเพิ่นพุ่นน่ะก็มีแสงไฟเด้อพี่น้องเด้อ สุดหล่อเฮานี่ล่ะสุดหล่อประจำงานเฮานี่ล่ะล่อลื่น
ดีครับดีครับดีครับ บุญหล่นทับ
<laughs> รอรื่นรอรื่น
โอ้ยรอกินนะเนี่ย
<laughs> ส่งกับเขาแล้วก็สิเป็นงานจ้ะ
เอายังทำงานอยู่แล้ววันนี้
เอาเอาเอาเค้กไป drop ให้หลาน แล้วก็เอาก้อยไป drop ให้อ้อยกับโรบิน โรบินไปเมื่อคืนนี้มันหมดก่อนไงเขาไป
อืม เหรอ
อือฮึแกไม่ได้กิน ก็เลยเอาเอ่อแกงไตปลาไป drop off ให้ แกนมานิดที่ เดอะมอลล์ น้องน้องจิวรู้จักน้องจิวไหม น้องจิวทำน้ำยามาเยอะไงก็เอาไป drop off ให้ยายไงน้องจิวมาไอ
อืม
ตอนเย็น เอามาหม้อใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้ย
อุ้ยแมงลัก
โอ้ยผักอีตู
เออผักอีตูแหละ
เออสิแม่งรักคือไรกระแดะ
เออให้กระแดะแน่เห็นว่ากระแดะ
<laughs> เอ้ยเวิร์ดยังเนาะกระแดะเอ้ยเวิร์ดยังเนาะเวิร์ดเวิร์ดยูทูบเบอร์สองหนึ่งกระแดะ
อุ้ยพริก
<laughs> กระแดะ นั่นน่ะใส่ลูกโดดให้พ่อ
โอ้ยบุญใหญ่บุญหลวง
ทึ่งทึ่งโดด เอ่อดิบทึ่งโดดสุกได้เนี่ยเอาโดดไป ก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะก็คุยก้อยมาแล้วเนาะสูจังมาก
อืมกินอีกกินอีกบ้านอิ่มหรอก
บังคับกูปะนันทอ <laughs> ลูกมีพ่อมีแม่ด้วยนี่
ชอบบังคับ กินคนเดียวกับบ่แสบแล้วเนาะ
บอเหลือ
อืม
อืม
จะมาให้กินคนเดียวได้ยังไง
อืม อืมนี่แกงไม่ไหมพี่น้องแกงมาส่งผมว่ามันเงียนกินนี่เนี่ยอืมบักฝัก
นึกว่าจะมาบ่ายสองก็เลยมาก่อนเวลาแล้วเนี่ยอืมเพราะว่ากลัวถ้าร้านเปิดแล้วไม่ได้กินไง
เจ้า เปิดกี่โมงบ่ายสามบ่
บ่ายสาม
อ๋อเดี๋ยว
เออทันอยู่ทันอยู่
โอ้ยเจ้า หนู มาก็มา
ทันอยู่
จะกินหลายคำอยู่กินไป
ฟ้าวก่อนนะเดี๋ยวร้านเปิดแล้ว
อือฮึยัง กินกินก็บ่บอกเนาะ บ่สั่นดอกมันบอกกับบ้านมาเลย
เป็นไรหรอ
รอบอาหารได้หม่องเท่าเกิน
ว่าถ้ากินของแซ่บกินกินไปทำงานไปมัน
บ่ ถ้าบอกอย่างนั้นน่ะเราก็จะมาที่นี่ก่อนค่อยโค้งไปหายายไง
อื้อหือ
ค่อยโค้งไปหาแกนมาไง
คำแรกแหกมัน
ว้าอยากพากันเรื่อง
อืม
ตอนแรกนะตอนแรกก็แก้นะกัดกัดแบบ
อืม
เพาะมา แกขวดให้เด้อ จังบ่ค่าแกยากนะเอา
อืม
เอายำยำยำมาเคลียร์ตอนแรกกันเอา สิเสียงดังบ่ เตะปี๊บให้ดูหน่อยสิ เอาเตะปี๊บ
ขอบคุณครับ
จะดังวะ ว้าย
ดังอยู่แล้วคนดัง
ยังยังมีไฟอยู่ยังมีไฟอยู่
คนดัง
ยังมีไฟอยู่ เอ้ยกินแล้วไหม
ยิ่งเป็นคนใจง่ายอยู่ใครบอกให้ทำอะไรก็ต้องทำ
ใจใจง่ายไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าปัญญาอ่อนนะท่านผู้ชมนะ ใจง่ายหมายถึงคนง่าย
อืม
เป็นคนง่ายๆเรียบง่ายประมาณ
คนง่ายๆ
อืม
อืม
คักบ่
อืม
สดๆจากสวนหอมเขาบ่อืม
อืม
ผักเลย ไม่ดูถูกกันมันว่ะ
อืมแกงไก่
พอลองเยอะแยะ
อืมแมงลัก
อ่านอ่านคอมเมนต์นะเอออ่านที่เพิ่นแท็กไปนะว่าเบาหวานเกินว่าหวานได้
เบาหวานขึ้น
จะมา มามาจะออกมาไปเบาหวานเกินแล้ว อืม
ยังไม่เสียบป้ายเด้อ ลูกโดดลูกโดด
นะโดด
ป้าเผ็ดไหม
สีเหลือเหรอ
เหรอ
โอ้ยหน้าตาสิปลูกพริกเผ็ดเราท่านผู้ชม หน้าตาแบบนี้ปลูกพริกไม่เผ็ดหรอก เผ็ดแต่แสบใต้ <laughs> แสบใต้น้อยนึงแต่มันก็ลงเร็วมันไม่ค้าง มันไม่ค้างนานไง
อื้อหือ
อย่าไปคิดถึงมันกินแล้วก็ลืมมันน่ะมันถึงไม่เผ็ด น่ะเห็นไหม
ยังไม่เปิดร้านนะยังเข้ามา
อะไรอ่ะ
<coughs>
อืม
ลูกน้องกับบ้านหอดอยู่
เดี๋ยว
อืม
ก็จะเปิดโต๊ะสามโมงเขามาแล้วอืม ลูกค้าผมมาท่านผู้ชม
Good. How are you?
ก็จะได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง นะ
Just gonna get a to order.
พี่น้อง อันน่ากินมากนะซองเพิ่นคือดอกทักทายเพิ่นเพิ่นได้สิ เฮ็ดวิดีโอจากไหนล่ะ
What can I get for you?
I'm gonna do the
สำหรับท่านผู้ชม ติดตาม
um
แบบว่าที่กิน ฮอดรอลื่นนี่แหละละรอลื่นนะพี่น้องนะโอเคพี่น้องพอกันคลิปหน้า
the garlic and capri.
บ๊ายบายพี่น้องพุ่น
Uh, let's do beef.
How spicy?
Uh, not spicy.
Anything else?
And uh, yeah, and order a crab ragout.
All right.